ครับ สวัสดีครับ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ ตัวที่เรา modify มาให้นะครับ อันดับแรกเรามาดูข้างหลังก่อนนะครับ จะมีปุ่มสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดความร้อนนะครับ ถ้าปุ่มอยู่ลักษณะอย่างนี้คือปิดความร้อนนะครับ ถ้าจะเปิดความร้อนก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้คือเปิดความร้อนนะครับ ปิดความร้อน เปิดความร้อน ปิดความร้อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมาดูตัวปุ่มอ่า safety นะครับ ปุ่ม safety pressure นะครับ ถ้าอยู่ลักษณะนี้จะจะใช้บาร์ของที่เราตั้งนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ สี่ บาร์นะครับ อ่ะ นะครับ ก็จะใช้อ่าบาร์ของตัวเครื่องที่เราสามารถมาเซตตั้งตรงนี้ได้ปกติ ปุ่มจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เด้งออกมา ถ้าเกิดเราจะใช้ หนึ่งจุดห้า บาร์ บัฟฟิล์มนะครับ ก็กดนะครับ ปุ่มจะยุบเข้าไปครับ อันนี้คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้คืออ่าเป็น สี่ บาร์นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือใช้งานให้กดค้างไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูนะครับ อ่า อันนี้ผมกดจมไว้นะครับ ไม่ต้องตั้งอะไรแล้ว กดจมไว้ ปึ๊บ สตาร์ท ครับ จะตัดอัตโนมัตินะครับที่ หนึ่งจุดห้า บาร์นะครับ ยกเลิก นะครับ กดปุ่มยกเลิกอันนี้ออกนะครับ ตัวเครื่องผมตั้งไว้ที่ สี่ บาร์นะครับ จะตัดที่ สี่ บาร์ นะก็จะไปตัดที่ สี่ บาร์นะครับ ยกเลิก ใช้ safety นะครับสำหรับบัฟฟิล์มนะครับ กดปึ๊บ โอเคนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ หลักๆเลยก็คือให้กด ให้กดไว้ตลอดนะครับ ตัวนี้สำหรับบัฟฟิล์ม hydrogel นะครับ แล้วก็ความร้อนก็ให้ปิดไว้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม